กราบสวัสดีทุกท่าน ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ ต้อนรับสู่เกม Minecraft นั่นเอง ซึ่งก็สังเกตว่าผมเนี่ย แต่ กำลังเล่นเกม Minecraft ที่คล้ายกับของแท้อยู่นะฮะแต่มันไม่ใช่นะมันคือของปลอม ของปลอมที่เหมือนของแท้นะคะแต่ ของปลอมนี่เหมือนของแท้นะ ซึ่งผมมันก็คือขุดยากที่ได้ ซึ่งผมก็เล่นหาเพชรอะไรได้แล้ว ก็ใช่ที่ของที่ผมมี ทั้งหมด <laughs> มีเพชรด้วย คือ คือมัน ซึ่งผมเนี่ยก็ใช้วิธี ขุดดิ่งนะดิ่งลงไปด้านล่างแบบ ด้านล่างสุดเลยนะฮะ แล้วตอนนี้ผมพยายามหาวิลเลเจอร์เพราะอะไร อ่าเพราะอะไรหรือ <laughs> ใช่ฮะเพราะพันวิลเลเจอร์ ฮะ เพราะพันวิลเลเจอร์เพราะอะไร เดี๋ยวน่ารู้นะ แต่ว่า แพ้ว่า เราจะโยนขนมปังให้วิลเลจ นะฮะแล้วก็ไปให้อีกตัวหนึ่งอ่ะอยู่ตรงนี้ ซึ่ง พาไปนะเพื่อน นี่ ซึ่งเราต้องการเรือในการขุดย้ายมันนะ ซึ่งผมก็ทำฟาร์มวิลเลจเจอนะ ทำไมผมถึงยังใช้ของหินอยู่ แต่ผมก็มีเหล็กเยอะ อันอันนี้เพื่อความประหยัดเฉย ส่วน Nether นี่ต้องเอามา คือต้องมีสองประตูอะผมว่า สองประตูผมคือผมจะไปวางที่อื่นนั่นแหละ เพราะว่ามันคือวางมันอยู่ใต้ดินอะ Nether ที่ผมวางมันอยู่ใต้ดินแล้วไป อยู่ใน Nether ที่อยู่ใต้ดินคือต้องการ การไปที่ ที่มันอยู่บน โลก Nether ไม่อยู่ใต้ดิน ดิน ก็นะฮะ ซึ่ง แต่ประตูแน่ที่ผมวาง <laughs> นั่นความผิดพลาดของผมเองฮะ ในความผิดพลาดใหญ่หลวงนะ <laughs> แต่ เย้ จี้ใกล้ ซึ่งอ่ากล่องบล็อกกล่องไหนโอเคกล่องนี้ เก็บอะไรกัน ไม้ในละแวกนี้ไม่ค่อยมี <laughs> พวกข้าไอ้ล่ะคนเดียวด่า หัวเหียน <laughs> จะทำให้หอหอคอยคาริน คิดในตอนแรกแต่ก็เลิกโปรเจกต์นี้ไปเพราะอะไรอ่ะ <laughs> น่าจะรู้กันดีทำยากมากเพราะว่าหอคอยคารินมันสูงซึ่งจะทำให้เหมือนกับ อืมเหล็กนิดหน่อยไม่อะไร นิดหน่อยแต่ว่าเนี่ย ไม่นิดหน่อยแล้ว <laughs> ไม่นิดหน่อย แล้วเราจับวิลเลจเจอร์เนี่ยมาอยู่ใน บ้านแสนสุข <laughs> แต่ตอนนี้กลายเป็นบ้านแสนสุข <laughs> จบแล้วนะ ซึ่งเราก็ทำทางให้วิลเลจเจอร์มา ใช่ และนี่คือก่อนสร้างประตู Nether ตอนแรกคิดว่า ไอ้น้ำสี่คูณสี่บล็อกเนี่ย ไอ้สี่คูณสี่ บล็อกน้ำสี่บล็อกอย่างนี้แล้ว มันก็เป็น infinity ผมก็เลยคิดว่า เออเราว่าก็ต้อง infinity ตามสิ เอาสรุปไม่ใช่นะ สรุปไม่ใช่คือแบบ น่าอับอายมากอะ เอาเมื่อกี้ผมเพิ่งกิน potato เน่าไปดีนะโชคดีไม่ติดพิษ นะฮะ โอเค วิ่ง เกะ นี่มัน เกมนี้บอกเลยถ้าไม่มีเข็มทิศคือหลงอ่ะ คือมันจะชี้ไปที่เตียงของเรานะคะถ้าเราไม่มีเข็มทิศคือหลงเลย ถ้าในการออกเดินทางอ่ะ นะซึ่งดูบ้านของผมสิใช่กะทำชั้นสองด้วย ใช่กะมีห้าชั้น แต่ตอนนี้ไม้ผมไม่พอนะ ไม้ผมไม่พอ เดี๋ยวผม จำได้ จำได้ผมมีเหล็กกับ redstone อ่ะเหล็กเหล็กเหล็ก เหล็กมีคุณสองอัน เดี๋ยวทำเข็มทิศก่อนเข็มทิศนี่ เข็มทิศ อ่ามันจะชี้หาเตียงเราเสมอนะ เนี่ย เนี่ย มันจะชี้หาเตียงเราเสมอว่าเตียงเราอยู่นี่นะเออไม่ใช่ไปเดินโง่ๆนะอย่างนั้นนะไม่ใช่นะ อย่างเงี้ยมันจะบอกอย่างนี้เลยนะ เอาชี้หาเตียงเราเสมอ โอ้โห เอาหายไปทำดิ อะไรอ่ะ เอาเอาเข็มที่แจ็คสเปโร่เอาเข็มที่แจ็คสเปโร่นะ ว่าไง ไอเข็มที่แจ็คสเปโร่ เอาโฆษณาไปอะไรอะ เดี๋ยวตัดคำก็ อ่ามาแล้วฮะมาแล้วโอเคแล้วเราก็จะตัดไปตอนเราอยู่ในอ่าก็ตัดเราอยู่ในเหมืองแล้วนะฮะนี่คือเหมืองของผมแล้วก็ทางเส้นเลย เป็นเส้นยาวๆกันเลยเดียว มันเป็นมันเป็นจุดที่ทำให้ผมพบกับแร่นะแร่นี้ แร่ต่างๆนะลาปิสนะ เออเดี๋ยวถ้าถ้ามีลาปิส งั้นแสดงว่า เหมือนเราเจอของดี เราเจอของดีซะละ เจอของดีอะเจอของดี มา เจอของดี อืมมันต้องมีเพชรอย่างแน่นอน เขาบอกว่าต้องขุดไปทางผิด หน้าที่อันนี้ใช่ไหม เออจำไม่ได้แล้ววิธีหาเพชรถ้าเจอลาปิสใช่ไหม เออจำได้อยู่นะเขาบอกอ่ะ เขาบอกกันอืม ขุดตรงด้านหน้า เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไป เออเดี๋ยวไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่เหรอวะ มันเดี๋ยว เดี๋ยวเนี่ย เออจำได้มีจุดที่ผมเจอเพชรอยู่นะจำได้อยู่ อันนี้ก็เป็นจุดที่ เจอถ้ำอีกถ้ำหนึ่งนะฮะ ก็เป็นจุดที่ผมนะไป ไปเจอ ถ้ำอีกถ้ำหนึ่งนะ ซึ่งที่ผมขุดลงมาเนี่ยผมก็เจอถ้ำนั่นแหละ อ่ะสักสิบนาทีนะก็จะขุดไปแบบนี้ไปนะ ทางโง่ๆเลย นี่มันได้โง่หรอกเออ ตายคลาสสิกนะผมก็ไม่รู้ว่าผมอยู่ โห เจอเจอลาวา เกือบไปแล้วเกือบใจกลายเป็น เป็นอะไรแล้ว เกือบได้ ได้อุเมแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมเกือบได้อุเมแล้วนะ โอ เคเดี๋ยวผมก็ จบคลิป ตรงด้านบนแล้วกันนะครับเพราะพื้นที่ผมไม่พอละ ในการอัดคลิปนะ ก็ ตัดโอเคซึ่งช่องใน โอเคซึ่งช่องในกระเป๋าผมก็ไม่พอแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้บาย